ปามาทำอะไรคะ
ให้อาหารปลาครับ
ไหนอาหารปลา ปลาอยู่ไหนคะ ยกทั้งถุง
อยู่ข้างหลัง
ยกถุงมาดูซิเยอะไหม ถอยไปเลย ไม่เห็น ถอยไปอีก ถอยไปอีกหน่อยครับ โอ้ โอเค ไหนลองให้ดิ โอ้โห นกก็มากินแล้วน่ะ <laughs> นกก็มากินอาหารปลาแล้ว พิ้ว ปิ้ว ระวังรองเท้าหล่นครับ เอา ระวังรองเท้าหล่น ให้อาหารนก เอ้ย ให้อาหารปลามานี่ เฮ้ย เดี๋ยวตกบ่อน้ำ ปิ้ว
แม่นี่ปลาอะไร
เอา action หน่อย
แม่มันมีสองชื่ออะ
อะไรนะครับ
แม่คะมันมีสองชื่อ
อะไรเหรอสองชื่อ
มีปลาอะไรสองมันมีสองชื่อเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้จักชื่อมัน
อ๋อ ปลาดุกมั้งลูก ปลาดุกกับปลาสวายใช่ปะ
ใช่
โอเค
ที่มันชอบกินของอาหารปลา
ปลาเยอะมากเลยเนาะ
แม่อาหารของปลาอะ